บายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนเนาะพบพ้อกับสว่างอีกแล้วแม่พี่น้องเอ้ยพบพ้อกับสว่างตอนนี้ก็อยู่ทงไร่ทงนาน้องสาเนาะแม่พี่น้อง ก็ มาเฮือนน้องสาเนาะทางร้านน้องสาเพิ่นก็ว่าเพิ่นออกไปนาแล้วว่าซั่นเนาะก็หน้าเพิ่นก็บ่ใกล้บ่ใกล้บ่ไกลเพราะใกล้บินตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ใกล้หมู่บ้านอยู่พุ่นเนาะทางเพิ่นก็ค่อยเห็น ราคาเฮือนคนอยู่เนาะปู่ เถียงนาเพิ่นก็อยู่ บ่ได้ไกลเนาะเพิ่นก็ว่าอยากย่างออกมานะว่าซั่น ก็ทางสว่างกับสลายก็มาทำกันสองคนเนาะพ่อแม่พี่น้อง อืมเพิ่นตากมันเนาะ ขายได้หลายพันในหลายแสนเติบเลยนี่
สบายดีน้องจ๊ะ อ้าวนี่คือใส่เสื้องามแท้
<laughs> สบายดีเด้ออีนาง เสื้อสาวเบยมาให้มื้อนั้นเด้เนาะ
มาบ่
อืม ลมพัดซ้ำเพิ่นว่าหนาวบ่เนาะคือเสื้อแขนสั้น
ข่าวว่านะ คือบ่ใส่เสื้อแขนยาวบ่หนาวบ่ อ่ะอยากนั่งหมู่บ่ นั่งบ่
นางบ่สิเอาลงให้
อันหนาวอะพี่ กินข้าวแล้วเอาเอาบ่ไข่กันมา
ได้ซื้อไข่มาฝากเนาะไข่ตุ๋นเนาะ
ไข่กับปิ้งไก่บ่คือปิ้งตับ ตับบ่
จักสิแม่นปิ้งหยังสลาย ใช่สิเป็นปิ้งตับ
อ่ะไปให้น้องเพิ่นบ่ซะวะ
บ่น้องเพิ่นมือเพิ่นยังบ่แข็งแรงเด้ แม่เพิ่น
โอ้เอฟ ซี บอกว่าให้น้องเพิ่นหัดถือเพราะว่าถ้ามันตกเก็บไว้
อ่า
มือเพิ่นสิแบบเซาสั่นน่ะนะ
บ่ย้านน้องเพิ่นย้านข้อย
อืมถ้าสั่นก็อาจจะแน่เนาะ
เออแม่เพิ่นมาก่อนเนาะแม่เพิ่นอยู่สวนพู้น
หาแม่เพิ่นเด้อ
จักหน่อยสิไปหาแม่เพิ่น เพิ่นก็อยู่เถียง
ตอนนี้เราก็
อยู่ตารางเถียงเนาะ
เดี๋ยวทีเพิ่นจะเข้าไปกวดเอาเรียบร้อย หนาวแท้
บ่หนาวบ่อีนางเสื้อแขนสั้นซ้ำ สบายดีเด้อ <laughs> ยังสิเมื่อเฮือนอยู่บ่นี่เนาะ ย่างเมื่อบ่
เนาะ
เออ เออเพิ่นก็มาหาอยู่ของอยู่ของกินเนาะอยู่เฮือนหลายมื้อเลย
ฮอดได้เดือนหนึ่งเนาะไม่อยู่เรือน
เครื่องปลูกของฝากเพิ่นพี่น้องเอ้ย
มันชวนออกมาว่าเลยไปไป
เออเพิ่นชวนออกมา <laughs> บ่นุ่งเสื้อแขนยาวให้เพิ่นหนาวซ้ำ เอาไข่ไว้ให้เพิ่นแหน่
ออกมาหน้าบัดหนาววีๆเนาะ
ไข่กับปิ้ง
คือว่าเข้าใจเด้อ
<laughs> บ่เป็นหยัง
ใจได้
อืม
ตะกี้ขึ้นเทิงพุ่นไปเมื่อไปว่ะ
อืมเพิ่นกำลังสิเมื่อ
ชวนเมื่อบ่บัด
เป็นเมืองลงเมื่อ ไปสิเมื่อเด้
จังไดมาย่างบ่คือจังได
อย่างนะ
อ้าแข็งแรงขนาดเนาะตลาดนัดก็ว่าไกลแล้วเนาะแต่ว่าแถมยังย่างไปบ้านออกมานาเนาะพี่น้อง
อย่างว่า แม่ก็คนบัวยังบ่ทันได้เบิด
โดยโดย
คนบัวได้สองงาน เก็บหัวมาตากเรือน
อืม
ปลาหน้าได้หนึ่งที่กูเอ้ย
โดย ใช่ค่ะอยู่เถียงกันหน่อยแค่บ่มีไผอยู่บ่
พอมันได้อยู่เขียน
อืม
หนามทั่วกัน
เออบ่ฟัน
เอาเรียกทั่ว
บ่มีอยู่
หนักถอยย่างเรียกทั่วกัน
อืม บ่ได้เอาไปขายติ
บ่เคยขายก็คือ
มื้อนี้เพิ่นว่ามีตลาดนัดนี่เก็บเมืองไทยนี่เพราะว่าเพิ่นอาจจะซื้อ
อืม
บ่เคยขายนะแต่เฮ็ดอะไรแค่มาขาย
อืม
งามเนาะหมากโพดน่ะ
เออ เด็กหน่อย
แต่จริงเป็นจริงทุกปะไว้มันสุกแหน่
อืม
เมื่อไหร่
คันว่าเพิ่นอยากมาก็มีแต่ตอนแรกน่ะพาเพิ่นนอนเรือนเนาะ
ไปกินจ้ำแจ่วเนาะ
ก็
อยากมา
ไปทางเรือนเนาะเห็นน้องมื้อนี้จากเพิ่นบอกว่าแม่พาออกมาหน้าก็เลยตามออกมาเนาะ คือโอ้น้องสาวคือสิแข็งแรงแล้วอะ
เวลา แม่ไปนอนอยู่หน้า ห้องอยากไปห้องหมอห้องหมอใช่ป่ะ
บ่มีห้องหมอบ่ได้ไปห้องหมอ
<laughs>
เซายาไปแล้ว
ห้องอยากไปห้องหมอ
เออ เจ้าบ่อยากเช่าบ่จังบ่อยากไปให้เช่าคักเลยฮะ ไปบัดนี้เนาะ
บ่ไปห้องหมอก็มีแต่เอายามากินซื่อๆบ่ต้องไปดอก
เออ
แต่ว่าบ่ต้องมานะนี่มันหนาว ตอนนี้บางนามีแต่กกไม้ลมพัดเย็นเฉยๆเนาะบ่คือเรือนเด้อเรือน เนาะพี่น้องพี่น้องจะอยู่เรือนกับอยู่นาก็สิแตกต่างกันแน่เนาะ
เอาออกมาทีนะเอามา
เพิ่นเลือกใส่เองบ่สูทนี้
ในเรื่องของมัน
เออ
มักกันนี่
มักแบบนี้บ่
<laughs>
อันนี้มันมันสิหนาวสิฮอด
แม่นหนาว บัดอยู่เรือนก็มันบังลมบังหยังคือว่าพออยู่เนาะออกมานอก
เฮ้ยเย็น เอาไปพี่
คันนอนนาเจ้าสิสะบั้นเด้
ตัวได้แล้วกันเนาะเอาเสือทั้งปีนให้แล้วนุ่ง
เอาไปเสียงหัวเสีย เดี๋ยวไม่ได้ซักไม่ซักเรื่อง
เดี๋ยวออกมาหน้า YouTube มาเยี่ยมก็บ่เห็นแล้ว YouTube มาเยี่ยมยามแล้วเพิ่นก็คิดฮอดคิดถึง คันอยากมาก็มาตอนเช้าตอนแลงก็เมือนอนเรือนเนาะ
ไปย่างเริ่มเด้ย่างเมื่อเด้ ย่างแบบ ไปออกเมื่อ
อืม
ทั้งเครื่องของก็มีส่ำนี้บ่แม่
นะ เพื่อจะเพื่อนอยู่เนาะ
พอดีแล้วเผื่อย่างเมื่อเนาะ
แม่นค่อยย่างเนาะ ก็ถือว่าออกกำลังกายเนาะอากาศก็หนาวๆพอดีเนาะยืดเส้นยืดสาย คันว่า
ไป
คันว่าร้อนยังว่าเราย่างเหงื่อแตกเหงื่อแตนเนาะอันนี้อากาศหนาวก็ย่างก็โอเคอยู่
เชื่ออะไร
ทางมันนี่ได้จักสอบแล้วแม่ขนมัน
ก็ได้อีกมันเจ็ดโศก
ใกล้สิเบิดแล้วบ่
ใกล้ชีวิตเนี่ย คุณไปหาเล่มดำของชาติ ไป ชื่อว่าบางคนไปเรียนตก ไปหกศก หาศกหอดหก จะไปอีก
ไปย่างแบบไป
ไปย่างไปไปบ้านฉี่ก่อน
อยู่บ่ทางเมือน่ะ
โอ้โห
ซ่อนรถบ่ซ่อนรถนี่บ่ย้านตกจับได้บ่ซ่อนรถนี่
เออเพิ่น สิชนยังว่าย้านอันย้านว่าเพิ่นย้านเนาะ
อ่าบ่มีปัญหาดอกพ่อย่านแต่น้องเพิ่นนี่บ่จับขนาดย่านน้องเพิ่นตกรถ
แม่น
โอ้พ่อบ่สบายบ่
โอ้
โอ้พ่อก็เป็นไข้เนาะอากาศก็หนาวบัดนี้
อ่า
โอ้เนาะพี่น้องพ่อก็บ่สบายลูกก็บ่สบายจักลูกสิเบิ่งพ่อหรือจักพ่อสิเบิ่งลูกเนาะ
อ่า ผู้เนาะพ่อเพิ่นก็อยู่เทิงเถียงเพิ่นสบายดีเด้อเนาะ
พ่อนอนอยู่บ่ เพิ่นเอิ้นลงมาเพิ่นบ่สบายว่าซั่นเนาะพี่น้อง
<laughs> เพิ่นว่าลูกสาวเพิ่นมาส่องเบิ่งพ่อว่าซั่นเนาะพ่อบ่สบายเพิ่นว่า
จักความขนาดเนาะ เพิ่นฮู้เนาะว่าพ่อบ่สบายถึงมานาเนาะ โอ้ โดยโดย
บ้านนี่ก็ซักยาพอเพิ่นก็สองเข็ม
คือแม่คือเพิ่นฮู้อันให้ไปส่งข่าวว่าพ่อบ่สบายเพิ่นจึงมาออกมา
เมื่อวานเองซักยา
พ่อเพิ่นมาชักยาอยู่เรือน วันนี้ลูกสาวเห็นพ่อบ่สบายตามออกมานะ ป๊า
แต่มาหน้า
ดน้องสาเนาะ ผู้เป็นห่วงพ่ออีก
ไปนะมันออกเมื่อวันนี้
ไปเมื่อคือย่างนาง <laughs> ต่างออกกำลังกายเนาะพอดีแล้ว อันหน้าเพิ่นก็บ่ไกลกับ
เออ
บ้านปานใดเนาะ
ดีมากดีเบรกเมื่อเลยเด้ออันกระเป๋าขบวนเด้อ ตั้งไว้น่ะ
กระเป๋าผักบัว
หัวได้กลหัว
อ๋อ
เออ บ่ทันดอก ทำแล้วมันก็มาเลย
ลูกชายบ่สิมานอนเป็นหมู่นะ
ไป
นอนคุดคือเต่านี่แล้วอะ
มันหนาวมันหนาวอ่ะ
ถ้าเป็นไข้นอนอยู่เถียงนาผู้เดียวไปเมื่อบัดนี้เนาะ
มันหนาวเนาะ
อืม
คนแล้วเหรอ ไปยัง
ซื้อของนำแม่ได้อยู่บ่ เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็อยากให้น้องเพิ่นลองซื้อของเบิ่งหั้นนะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นสิได้แบบว่าเขียนชื่อหั้นนะแม่ ถ้ามันหลุดก็เก็บไปเพิ่นว่า
น้องสาเพิ่นก็เริ่มแข็งแรงแล้วเนาะ ย่างแต่บ้านฮอดนาย่างแต่นาฮอดบ้านพี่น้องเอ้ยก็เฮ็ดหยังก็ดีใจเนาะ
ผักขนาดเนาะพี่น้องเพราะว่า ย่างไกลกว่าตลาดนัดเนาะแม่เนาะ
น้องสาเพิ่นก็
โอ้พี่น้องว้าวหิวแกง
เออ เออ <laughs> เพิ่นก็เริ่มถือของได้แล้วเนาะ
ยัง เก่งเก่งเก่งน้องสา
พอดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศก็พอดีหนาย่างอยู่เนาะ
ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณ ห้าโมงเข้าหกโมงเนาะแต่ว่ามื้อนี้อากาศมันก็หนาว บรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนาก็เป็นแบบลมลอยๆ
เพิ่นก็อยู่บ้านอยู่ช่องหลายมื้อหลายวันแล้วเพิ่นก็อยากออกมาทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นเคยอยู่
หนาวขนาด
ประมาณสองปีสามปีแล้วบ่เพิ่นอยู่ทุ่งนาเนาะเพิ่นก็ เลยอัน จะออกมานาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ความมาบอก
เออ <laughs> ทางแม่เฒ่าทางแม่น้องสาเพิ่นก็สั่งหลานเพิ่นไว้เนาะ ว่าถ้ามีแขกมีคนมาให้บอกเด้ เดือนสามเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นเดือนสามออกใหม่หนึ่งค่ำเนาะก็เดือนสามออกมาก็เริ่มหนาวเนาะมีลมพร้อมพี่น้องเอ้ยมื้อบุญมื้องานก็ บ่หนาวบ่บ่ลมใครอยู่เนาะเพราะว่าสิได้ ดินบุญดินสินก็สบายเพื่อนพี่น้องเอ้ยถ้าว่าบรรยากาศแบบนี้ก็โอ้ยเนาะ ดินบุญก็คือสิบ่บ่ม่วนปานใดเด้มันหนาวเนาะ ทั้งหนาวทั้งลม บางปีก็มีฝนตกเลยพี่น้องเอ้ยบุญนั่น เดือนสามเนาะ บุญเดือนสามบุญของเขาประเพณีบ้านเฮาเนาะ เดือนสามออกใหม่สามค่ำ ยังอีกยังอีกประมาณสองมื้อเนาะ อืมเพิ่นก็เริ่มหันแล้วพี่น้องเอ้ย ผิวพรรณเพิ่นก็เริ่มผ่องใสเลยน้องสาเนาะ บ่ควรปานใดดอกเนาะ เพราะว่า ดินทรายนี่ก็ ฝนตกถึกแล้วเนาะมันก็บ่ควรคือบางหันบางหันโอ้ควรขนาด เริ่มแล้วถ้าฝนตกอีกก็คือสิคักอยู่ เฮ้ยเสียงรถไถมาเลย น้องสาสิขึ้นอยู่บ่รถไถ ขอขี่นำเพิ่นเนาะ เออ
ทางนี้เลย ทางนี้เป็นยังไง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาก็เห็นเถียงนาน้อยเจ้าของเพิ่นพี่น้องไอ้ผู้เนาะ <laughs> ใกล้สิ เดือนนี้ก็เดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเนาะยังอีกประมาณสามเดือนก็ได้ออกมา นาอีกแล้วเนาะ นาน้องสากับนาสว่างก็ใกล้กันอยู่ เถียงนาน้อยผู้คอยเห็น มีแน่นักอยู่บ่มาสิถือซอย
อันนี้
เออ
บ่มีแต่มีแต่ตัวกับ ครับ
เอออย่าว่านักมีแต่หมักถั่วกับผัก
ก็เลยนั่ง
เออหมากนี่เอิ้นหมากอยู่นะพี่น้อง หมากอิดอีบ่เพิ่นเอิ้น ไทยเพิ่นก็แก้มันเนาะ เต็มเลย
แล้วคือแล้ว
เพิ่นก็มาแต่ สวนมันเพิ่นเนาะ
เอื้อยแล้วนี่ก็
อ่า รถเอื้อยแม่น้องสาเนาะก็คือรถแม่ ป้าเนาะน้องสาสิเอิ้นว่าเพิ่นเป็นป้าเนาะ
ป้า
เอื้อยแม่น้องสาเนาะเพิ่นก็ว่ารถเต็มเนาะ
คนเต็ม รถ มาแค่มัน เพื่อฮอดค่ำ
พอดีแล้วต่างออกกำลังกายเลย ก็บ่ไกลเด้เนาะ ใกล้สิฮอดบ้านแล้วดิ
ของอ้ายเพิ่น
เอออ้ายเพิ่นยังแก้มันบ่ อ้ายน้องสาพี่น้องเอ้ย เออเพิ่นมาแต่นาตรงนั้นบ่ เพิ่นมาอีกเพิ่นมีนาสองทงเนาะทางแม่น้องสาเพิ่นก็นั่นก็คืออ้ายเพิ่นไป กวดมันเนาะ
ของมัน
เพิ่นมันผู้เดียวเบิดแล้วบ่บัดนี้
ยังอยู่
เออ
เอาให้บัวเด้อ เอาได้ไปไปมาบัวนะ
อ้ายน้องสาเนาะ
อันนั้น อย่างเรื่อง
กดมันผู้เดียวทางแม่เพิ่นก็อยู่กับน้องสาเนาะ
เดี๋ยว มันถึงจะตาย มันแห้งค่ะก็ได้เจ็ดศอกมีคนเดียว
เออ หากได้เจ็ดศอบ
ได้เจ็ดศอก
อืม
ไปคนเดียว แต่เจ้าก็ไปกับแม่
อืม น้องสาดีเศร้าพุ่นแหล้วเนาะ คือว่าได้เพิ่นน้องสาดีเศร้ากะ เบิดพอดีเนาะ อืมเพิ่นปลูกผักบัวคักขนาดพู้
สองมื้อสามมื้ออยากมาไหนไปจะไป
<laughs> เพิ่นบ่ได้ว่าอยากนอนนาอีกบ่
นอนนะ
อยากนอนอีกเออ
เขาไม่อยากไปห้องหมอเขาอยากนอนอยู่หน้า ห้องหมอใช่
<laughs> เออ
เรียนที่นี่ห้องหมอ
<laughs> อยากไปโรงหมออยากนอนอยู่นาเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เริ่มปากเริ่มเว้าแล้วเนาะ
เออ เพิ่นอยากไป ล้างไว้นะเนี่ยเปลี่ยนเบื้องเลย เอาเบื้องนี้สิบ่ได้นะเปลี่ยนกันเลย เปลี่ยนเบื้องเลย
<laughs>
ไปเปลี่ยนเบิ่งหิวเด้อ มันจะได้แบบว่ามือมือแข็งแรงเนาะ ถ้าเจ้ามือจะเปลี่ยนเด้อนางเด้อเปลี่ยนเปลี่ยนอีกข้างซ้ายบ่ ทางมันก็สิเป็นแบบสุด
แต่ก่อนย่างเมื่อแต่จะ หลงมาทางได้
โอ้
อืม
แต่ว่ารู้สึกว่าน้องสาวช่วงนี้ย่างเริ่มเที่ยงแล้วเนาะแม่เนาะ ว่าตลาดนัดไกลแล้วเนาะตอนนี้หน้าเพิ่นกับเพื่อนเพิ่นแฮ่งไกลเนาะแต่ว่าทางนอกเพิ่นก็ย่างกลับเองพี่เนาะแถมยังหิ้วหมากแตงอีกป๊าดเทิบ่อยากสิเว้าเนาะความสามารถของน้องเพิ่น
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าแล้งเนาะก็ใบไม้ใบตอกก็เหี่ยวหล่นเนาะก็มีพี่น้องเอ้ยโอ้ เอามีแต่ใบไม้เหี่ยวแล้วนี่ รถเพิ่นก็มาแต่ไร่แต่นาเนาะจักรถจักรรถไถพี่น้องเอ้ย
นี่นี่กลางคืน
เออกลางคืนก็มีคนเที่ยว แต่เพิ่นเที่ยวไปเอาหยังเนาะ หาก้านบ่
หน้าดง ข้างหน้าดงเขาลงมาเที่ยวมา
โอ้ จะกลางเว้นกลางคืนเนาะทางพี่น้องเอ้ย
ไปที่โดด
เสร็จพ่อแม่พี่น้องเบิ่งทางไปหน้าน้องสาเนาะ
ตกก็แล่นนะ
เออฝนตกคือสิไปยากถ้ายามฝน
แต่เพิ่นน้องเพิ่น มีข้างโคเลยเนาะ ยันเรื่องแม่ ยันเพิ่นปวดแขนบ่เปลี่ยนบ่
สาลายก็ให้เพิ่นน่ะขึ้นขี่รถนำเนาะเพิ่นก็บ่ขึ้นเพิ่นย้านพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ กับอีกอย่างก็ย้านน้องเพิ่น ตกแน่เนาะ อีกอย่างก็คนแปลกหน้าแน่เนาะเพิ่นก็ บ่อยากขึ้นนำถ้าว่าว่าบ่แม่นพี่น้องใกล้ชิดอีหลีเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่าผลผลมัน ผลแล้วก็สิปลูกอีกเนาะ บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย เออเนาะน้องสากะเก่งขนาดใกล้สิฮอด ในบ้านในพุ่นเนาะ อ่าก็ฮอดตีนบ้านว่าซั่นซะ ทางนี้ก็สิแม่น ปราสาทเนาะพี่น้อง ก็สิเป็นต้นงิ้วเนาะพี่น้อง หมากงิ้ว ยังบ่พอเอานวลมันเนาะ
ไว้ตัวไหนได้พี่น้อง
ไอ้หยังเพิ่นเพิ่นบ่อยากขี่รถจักร
ย่านได้
เออ
เพิ่นหลับ
เป็นใจดกเด้
ตัวรถก็พอเพิ่นเนาะ
ขอพาโดดดมหัวเข่าจะเตะ
อืม <laughs>
ได้หลับได้ยัง
<laughs> วันเดียวแม่แม่คือนั่นไปแท้
เออ เดี๋ยวพ่อเพิ่นจังบ่ขี่รถน้ำสลายแล้วซะเนาะเพิ่นย้านพ่อเพิ่นพา ล้มมื้อก่อนเนาะล้มจนว่าหน้าแข้งแตกพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้ อืม ลมพัดช่วยช่วยพุ่นเนาะ เอาหมักเตงให้ใส่น้ำแต่ว่ามันหนัก ก็ชื่อเพื่อนเพิ่นแล้วเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะน้องชาเพิ่นก็เก่งขนาดพุ่น <laughs> ให้ขี่รถจักรเพิ่นก็บ่ขี่ เป็นจังไดเมื่อยบ่ <laughs> บ่เมื่อยดอกเนาะต่างออกกำลังกายน้องสาย
ดีแต่ว่ามื้อนี้อากาศเย็นเนาะ
อืม
คันอากาศร้อนนี่ป๊าด หายใจหอบหอบพู้นแหล้วเนาะ เพื่อใจ
ไปชวนเพื่อนเพิ่นแน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
จ้ะไปฮอดเรือนแล้วเนาะพี่น้อง ภาคเรือนหลังเขียวก็จะแม่นเรือนของน้องสาว
น้องสาเพิ่นก็เก่งขนาดเนาะ โอ้พุ่นเนาะผ้าเกือนสีเขียวก็แม่นเฮือนถึงเฮือนน้องสาแล้วเนาะ เพิ่นก็เริ่มเก่งขึ้นแต่ละมื้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง อืมย่างออกไปนาเหาะนา กลับมา ถึงเฮือนเนาะ เก่งขนาดบัดนี้ เห็นแล้วก็ดีใจเนาะ ที่น้องสาเพิ่นกลับมาแข็งแรงอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอเคเพื่อนพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สว่างก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมคลิปและก็บ่ข้ามโฆษณาขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี